เจริญพรพุทธศาสนิกชนคติธรรมวันนี้ เมื่อทำเชื่อมบุญแล้วยังไม่สำเร็จ ได้แบบทันใจ อย่าเพิ่งท้อเป็นเด็ดขาดทำไปเรื่อยๆรับรองว่าไม่นานนัก จะต้องสำเร็จหรืออย่างน้อยจะพบทางออกที่ดีแน่นอน ในการเชื่อมบุญนั้นหลายท่านเคยถามด้วยความสงสัยว่าทำการเชื่อมบุญในเวลาไหน ขอตอบตรงนี้เลยว่าเราสามารถทำได้ตลอดเวลาทั้งในช่วง เวลาที่ไม่มีปัญหาเพื่อเพิ่มบุญ ให้สายใยแห่งบุญเชื่อมถึงกันทำอะไรก็สะดวก ทั้งในเวลาที่กำลังเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส ซึ่งบางครั้งบุญของเราเองไม่พอ เราเชื่อมบุญได้ทุกครั้งที่มีการทำบุญ แต่ข้อสำคัญเราต้องสร้างบุญก่อน ไม่เช่นนั้นเราจะเอาบุญอะไรไปเชื่อมบุญ จะทำที่ไหน เมื่อไรก็ทำได้ทันที ในทุกเช้าเมื่อเราลืมตาขึ้นมา ก่อนจะทำอะไรก็ควรจะสวดมนต์ไหว้พระขอเจริญพร